เรื่องนี้เริ่มต้นง่ายๆ เมื่อเพื่อนกันชวนกันคิดว่าวัยรุ่นอย่างเราจะทำความดีอะไรได้บ้าง เด็กๆชั้นม.6 กลุ่มหนึ่งจึงชวนกันไปศูนย์การศึกษาพิเศษ พร้อมกับใจใสๆ หวังจะไปช่วยดูแลเด็กพิการ
ในวันแรกที่เราเข้าไปใช่ไหมคะเขาจะไม่ทักทายเขาจะมาทำร้ายร่างกายพวกเรา
ตกใจกลัวเหมือนกันว่า มีแบบนี้ด้วยเหรอ
น้องเขาจะทำหน้ายุ่งมากจะไม่มีรอยยิ้มเลยเราก็มีความรู้สึกคือใจไม่ดีแล้ว
เหมือนการก้าวพรวดไปสู่โลกที่ไม่รู้จักโดยไม่ได้เตรียมตัว ตกใจกับสิ่งที่พบ แต่ยังดีที่มีกลุ่มเพื่อนยังเป็นวัยรุ่นมีพลังสดใสไม่ท้อง่าย หลังจากนิ่งตั้งหลักพูดคุยปรึกษากัน จึงพบว่า ความตั้งใจอย่างเดียวสร้างสิ่งดีไม่ได้ ต้องมีความเข้าใจ ต้องมีการเรียนรู้
อย่างน้อยพี่ๆต้องเรียนรู้ก่อน ลักษณะของเด็กแต่ละคนเป็นอย่างไร ซึ่งเขาจะต้องเรียนรู้เด็กรู้จักเด็กเป็นรายบุคคลไป
เราก็นั่งสังเกตนั่งมองว่าเขาทำกันยังไงให้เด็กเข้าใจแล้วเราก็นำจุดๆนั้นมาลองใช้กับน้องเขา
ความเป็นเด็กพิเศษนี่เองที่เป็นจุดท้าทาย ธรรมชาติสร้างพวกเขามาเป็นพิเศษเฉพาะไม่ขึ้นกับใคร จะเป็นพี่จะเป็นเพื่อนที่ช่วยให้เขามีความสุขได้ ต้องปรับใจลดอัตราลง เล็กลงพอที่ใจจะเปิดกว้าง เล็ดลอดเข้าไปสู่โลกภายในของเขาได้
การไปทำกิจกรรมแต่ละครั้งเราต้องให้ความรักความผูกพันให้คำพูดที่ดีๆให้รอยยิ้มแก่น้องๆเขาทุกๆวัน
เราต้องทำเรื่อยๆไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วค่อยเข้าใจเลยมันไม่ใช่ค่ะมันต้องหลายๆครั้งซ้ำๆกันค่ะ
เขามาด้วยความสมัครใจเขามาด้วยจิตสำนึก แห่งการเป็นคนดีที่จะมาทำงานเพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อเขาว่าเขาคิดได้ในเรื่องที่เขาจะทำงานกับเด็ก
ไม่ว่างานสิ่งไหนถ้าเราคิดว่ายากมันก็ยากตั้งแต่ไม่ทำอะค่ะแต่ถ้าเราลงมือทำไปแล้วนี่ มันก็ต้องทำได้ค่ะ
เพราะทำจริงจัง ทำต่อเนื่องเป็นประจำ พร้อมกับชวนรุ่นน้องในโรงเรียนที่มีใจอาสามาช่วยกันทำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกวันนี้เด็กๆสามารถคิดออกแบบกิจกรรมพัฒนาศักยภาพน้องๆได้ด้วยตนเอง อย่างวันนี้ชวนกันเตรียมอุปกรณ์มาสอนน้องทำตุ๊กตาจากถุงเท้า ซึ่งเป็นการฝึกควบคุมกล้ามเนื้อมือ สายตาและสมองให้ทำงานสัมพันธ์กัน ค่อยๆสอนให้ทำทีละขั้นทีละตอน โดยพี่ๆคอยช่วยคอยเชียร์อยู่ใกล้ๆ
แต่ละพฤติกรรมของเด็กนะคะมันล้วนแล้วแต่ฝึกให้เรามีความอดทนมากขึ้น
ดีมากเด็กก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นทุกด้าน ครูที่ศูนย์การศึกษาพิเศษเองก็เกิดการเรียนรู้เหมือนกันพวกเราก็เกิดการเรียนรู้นะว่าอ๋อการที่เด็กมัธยมมาทำกิจกรรมแบบนี้กับเด็กเนี่ย เด็กเขาจะมีความสุข มากกว่าที่เราทำกิจกรรมแบบนี้ กับเขา
หัวใจหลักสำคัญก็คือได้เห็นรอยยิ้มของน้องๆจากที่ไม่เคยเห็น
เป็นความเปลี่ยนแปลงน่าชื่นใจที่สัมผัสได้ด้วยตัวเอง และเพื่อให้สามารถทำต่อได้ในระยะยาว เด็กๆจึงเริ่มคิดหาเงินทุนสำหรับซื้ออุปกรณ์ ขยายศักยภาพในการทำความดีให้มากขึ้น เมื่อคิดทำกล้วยฉาบขาย ชาวบ้านรู้ก็ให้กล้วยมาช่วย เพื่อนๆ ผู้ปกครองก็มาช่วยกันทำในวันหยุด ใช้เวลาไม่นานก็ได้กล้วยฉาบบรรจุเสร็จ คุณครูก็ยินดีให้นำไปวางขายในร้านสหกรณ์ของโรงเรียน คือการเรียนรู้กระบวนใหญ่ที่เด็กๆสั่งสมต่อยอด เริ่มจากการทำโครงงานคุณธรรม จากใจใสๆที่อยากทำความดี เจออุปสรรคกลับได้บทเรียนของการฟันฝ่า จับมือกันเรียนรู้ โดยมีครูและผู้ใหญ่ใจดีคอยให้กำลังใจ ให้การยอมรับ และเปิดโอกาสให้เด็กๆได้เรียนรู้วิธีที่จะทำความดีด้วยตัวเอง จนทุกวันนี้ รอยยิ้มแห่งความสุข เสียงเพลงและเสียงหัวเราะ ดังก้องอยู่ในโรงเรียนศึกษาพิเศษเป็นประจำทุกบ่ายวันพุธมาเกือบปีแล้ว
แต่ละอาทิตย์ที่เราไปน้องก็จะบอกเลยว่าอาทิตย์หน้ามาแล้วนะเราต้องไปนะน้องเขายังรอเราอยู่ปัญหาแค่นี้มันไม่ใช่อุปสรรคที่จะทำให้เราหยุดทำความดีค่ะหยุดที่จะทำให้น้องเขามีความสุขได้ค่ะ
หนูทำแล้วหนูมีความสุขนะคะ
ได้เห็นอะไรที่มันมากมายอ่ะเหมือนดอกไม้ฮุบมันกลายเป็นบานแล้วตอนนี้
คือความมหัศจรรย์ของการเรียนรู้ที่บ่มเพาะความรักความสุขในหัวใจ เด็กๆเหล่านี้กำลังเติบโตงอกงามไปด้วยกันอย่างช้าๆ เติบโตไปเป็นคนดี คนเก่ง คนกล้า มีใจเสียสละ พวกเขาคืออนาคตงดงามของเราในวันพรุ่งนี้